ก็มันฝนก็หยุดแล้งมาสัก2-3 วันแล้วครับ เมื่อวานพอดีก็เมื่อคืนก็ เกือบตอนเช้าครับ ประมาณสัก บ่ายตี 3ตี 4นั่นแหละฝนลงมา ก็คาดที่ว่ามันจะตกบนพื้นที่บนเขาเยอะ เนี่ยน้ำก็เริ่มกำลังจะเปลี่ยนสีมาเล็กน้อยนะแต่ไม่ถึงกับวิกฤต
น่าจะเพิ่มกว่านี้อีกไหมครับดูท่าทาง
น่าจะมีเพิ่มนะครับ แต่ถ้า เกิดไม่มีดินอะไรสไลด์มาบนเขาบนอะไรก็คงไม่มีปัญหาครับเพราะระดับน้ำมันก็ยังปกติอยู่
น้ำก็ระบายไปได้
ระบายไปได้อยู่ครับ แต่ถ้ามีดินสไลด์ไม้อะไรโค่นแต่แถวริมคลองอะไรมันจะเป็นขวางทางน้ำมันจะทำให้น้ำล้นขึ้นมาบน แนวกั้นอันนี้ได้ครับ
ด้านบนเขามีการแจ้งอะไรลงมาบ้างไหมครับพี่
ข้างบนนี่จะเป็นพื้นที่สวนของเขานะมันมีแค่ขนำอ่ะ มันไม่มีคนอยู่อ่ะช่วงหน้าฝนเนี่ย คนเขาจะมาอยู่ที่บ้านกันหมด
อืม
น้อยนะที่คนก็จะอยู่บนสวนอ่ะ แต่ตอนนี้เรา ผู้ใหญ่ผู้นำอะไรก็ต้องมาเฝ้าระวังกันเราเองครับมาเฝ้าระวังเนี่ยจุด เสี่ยงที่สุดของหมู่บ้านคือจุดตรงนี้ครับ
มีสัญญาณเตือนอะไรที่เราต้องเตรียมตัวรับมือบ้างไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ทางอบต.ก็ได้ข่าวว่าเอาธงเขียวธงเหลืองธงแดงมาไว้ที่บ้านผู้ใหญ่ เผื่อว่าเหตุอะไรที่ว่าฉุกเฉินจริงผู้ใหญ่ก็ควรเอาธงมาปัก ธงเขียวธงเหลืองอะไรก็เป็นหน้าที่ของผู้นำในชุมชนเนี่ยครับต้อง คอยเฝ้าระวังอยู่แถว
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่งถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด